เห็นป่ะ
อันนี้มาวัดค่าสภกันนะครับ
อ่า เนี่ยดูแต่ละช่องแต่ละช่องไม่เท่ากันเลย
อาจจะมาเริ่มดูนะครับหกช่องนี้จะค่าสภจะเท่ากันไหม
เนี่ยดูช่องนี้
เซลล์แรกนะครับ
ดูเนี่ยออก ดูอ่อนมากเลย
อืม
สอพอที่หนึ่งจุดสองศูนย์เห็นตัวเลขไหม
อืม
อ่า
เห็นแล้ว
เอ่อหนึ่งจุดสองศูนย์
เรามาดูเซลล์ต่อไป
ตอนนี้ เอออันนี้พอดี สพตามระดับเนี่ยมันต้องตั้งหนึ่งจุดสองห้าศูนย์นี่หนึ่งจุดสองสี่กว่าอันนี้ถือว่าโอเค นะช่องที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวกัน
อืม
นะ
ในนี้มันมีเซลล์แดงสักสักสักช่องไหมพี่
นะ
ในนี้มีที่มันเป็นแดงสักช่องไหม
เดี๋ยว อันนี้ถือว่าอ่อนมาก
อ่ามาดูครับอันนี้ เหลืองคือเกือบขึ้นไปถึงแดงแล้ว
นี่ถือว่าต้องชาร์จจากหนักนะ ต้องปรับสภาพเรียกก็ อันนี้ดีมันมีมันมีบังคับลูกลอยมันไม่ได้ปล่อยลอยนะมันมีพลาสติกแท่งเข้าไปไงนะ
อืม
แต่ อันนี้มันเล็กไปหน่อย สายมันเลยขึ้นช้า นี่ก็ถือว่าอ่อน หนึ่งจุดสองศูนย์เอง พอยัง